اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن.
หลากหลายความเชื่อทางศาสนาที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน ควบคู่ไปพร้อมกับวัฒนธรรมและประเพณีอันทรงคุณค่า สอดคล้องไปกับหลักการที่จะเชื่อมโยงผู้คนและชุมชนเข้าหากัน ความงดงามแห่งศรัทธาที่จะนำพาแนวทางและวิถีแห่งชีวิต สืบทอดอนุรักษ์วิถีอันดีงาม คุณค่ามรดกไทย ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมทำนุบำรุงศาสนา รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่จะช่วยเป็นแรงผลักดัน ให้ประเพณี วัฒนธรรม และศาสนานั้น ได้อยู่คู่กับคนไทย เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน สืบต่อไป ไทยเบฟขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์และสืบทอดศาสนาให้คงอยู่อย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน